ไก่บ้านสวนนะคะ วันนี้อากาศครึ้มๆนะคะ ก็เลยมืดๆหน่อย แดดไม่ออกนะคะ ไก่บ้านสวนกินอาหารนะคะ ตกใจ บ้านสวนของเรานะคะ ไก่ไข่น้อยตัวนี้เดินตามก้นต้อยๆเลย ไม่ไปกินอาหารกับเพื่อนล่ะ ดูเหนียงจะแตกอยู่แล้วนะคะ ดูเหนียง ใหญ่มากเลย ขนเริ่มจะสีส้มๆแล้วนะคะ อาหารไก่นะคะ รำข้าวผสมข้าวปลายแล้วก็หญ้าสับนะคะ วิ่งมาโน่นและไก่ไข่น้อย ต้นมะม่วงต้นนี้นะคะ โดนจิกไม่เหลือใบเลยนะคะ อาหารไก่ หนีหมดละ คลองน้ำ ต้นฝรั่งนะคะ คลองน้ำบ้านสวน ต้นมะพร้าวมะม่วงนะคะ มะม่วงกำลังออกช่อดอกนะคะ มะพร้าวคลองน้ำ น้ำไม่แห้งสักทีนะคะ น้ำออกบ่อ มะม่วงติดลูกเล็กๆนะคะ ไม่ติดหรอกต้นเล็กๆเดี๋ยวก็ร่วง ติดสามลูก เราก็จะร่วงทิ้งนะคะ ดูน้ำ คลองน้ำ คลองน้ำนะคะ ที่เป็นหญ้าๆเนี่ย ปล่อยปลาหมอ ดู ดูนะคะ น้ำไหลออก ผักกันจอง ต้นมะพร้าวน้อย ทางเข้าบ้านสวนนะคะ ต้นไม้ใหญ่นู้น ทางเข้า ต้นมะขามป้อม กำลังออกใบนะคะ กำลังแตกใบอ่อน